อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะ เหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วเนาะสำหรับรอบนี้ ขอจัดสาวถ้ำแล้วกันรอบนอก จริงๆไปหลายเกมเลยสำหรับวันนี้ตั้งแต่เช้าละโดนทุกเกมครับผม บอกเลยว่าแข็งมาก ไม่ว่าจะมาจ้องนะ เกมแมวครับผม มาจ้องหนึ่ง มาจ้องสองโดนหมด อ่ะ รอบนี้ขออีกรอบสำหรับสาวถ้ำนอกรอบนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย สำหรับกลุ่มนะ อย่างที่บอกไป คือวันนี้เหมือนจะแข็งมากๆเลยสำหรับเกมทุกเกือบทุกเกมเลย ไม่ว่าจะค่ายไหนเกมไหน วันนี้คือวันดูดจริงๆนะ ก็พอแล้ว ขอเป็นสาวถ้ำแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า จะเป็นเกมสุดท้ายที่จะจัดวันนี้ครับผม อ่ะ เอาเป็นว่ากลุ่มคร่าวๆแค่นี้เนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ น้องถ้ำนะ วันนี้จัดอีกรอบนี้ก็ หนึ่งพันนะ เมื่อเช้าแต่เมื่อเช้าจะไปแบบทุนหลักร้อยครับผม อันนี้มาหลักพันเลย โมโหจัด จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรยังไงก็ขอ วันนี้ไม่หวังกำไรละ หวังทุนคืนนะ หมดไปประมาณ สาม สองสามพันได้ <laughs> เออ แต่ก็ซื้ออยู่แล้วสำหรับถ้ำ จะปล่อยให้เข้าเองก็น่าจะไม่ไหวละ ผม ผมเริ่มจะโมโห บ้านผมห้องมืด มืดขนาด <laughs> อ่ะ ยังไม่เข้านะ ยังไม่จ่ายด้วย เออ ยังไง ยังไงครับ ถ้าเข้าถือว่าไว อืม ไม่เข้า โอเคมาครับ ยังไงผักเขียวได้ คิวมา โอเควายเชื่อม โอเค ซื้อละกัน ห้าร้อย ห้าร้อยครับเพื่อน มา มานี่ ขอทุนคืนนะ ได้สามพันผมเลิกเลย ถ้าได้นะ ดูจากดวงของตัวเองในวันนี้ก็คือแบบ ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ มาครับ สิบได้อยู่ ยังไงสวย โอ้โห หน้าอย่างสวยอะ ตัวแพงๆทั้งนั้น น้องไม่น่ารักเลยนะ ไม่ว่าเกมไหน ไม่มีความใจดีเลย เพื่อนๆคนอื่นอาจจะตามได้นะ แต่ผมวันนี้ยอมแพ้ เออ โอเคสวย อื้อหือ ฟรี สิบมาครับ ยังไง มาดีสวย โอเคนิดนึง เคไหมเพื่อน เคแหละ อุ้ยสิบมา เคหรือเปล่า เคมา ยังไง โอ้ย คุ้ม เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ซื้อห้าร้อยกำไรประมาณเจ็ดร้อยได้อยู่นะ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งบาทเพื่อน มาจัดกันต่อ ยังอยู่ที่เบ็ดสิบนะ มันคือการเอาคืน จากเกมอื่น ยังไงครับเพื่อน ยังไงครับเพื่อน น้องถ้ำ อือหือ สวย โอ้โห สิบมา ยังไง มีวายเชื่อม ได้อยู่นิดนึง ผักเขียว โอ้โห มาดีน่าสวย โอ้โห เกมไหนมาดีผมบอกมาดีนะ เกมไหนไม่ดีผมก็บอกไม่โอเค โอ้โห ขนาดไฟเชื่อม ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่ควรฝืนนะ อันนี้ผมก็จะจัดเป็นรอบสุดท้ายของวันละ ถ้าไม่ได้ก็พักก่อนสักสองวัน <laughs> เออ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คงแบบต้องยอมแพ้อะ ยกธงขาวเลยครับผม เอมา ยังไง อือหือ อู้ คอมโบดีนะ อ่ะ ซื้อเลยครับผม คอมโบดี ซื้อเบ็ดเสร็จเหมือนเดิม ไม่มีเพิ่ม ไม่มีพูน <laughs> อ่ะ ดูมาดีว่าผมจะคุ้มไหม เมื่อกี้ไม้แรกถือว่าโอเคนะ การซื้อไม้แรก โห ค่อนข้างเงียบเลยบอกตรง อุ้ย สวย ผักเขียว โอ้โห แลดูเงียบ โอ้โห มานิดหน่อยอาจจะขาดทุนแหละว่า มาดิ โอ้โห ยับ ยับแน่ๆ ไม้นี้ ยังไง อืม หน้าแดงนิดนึงร้อยซาว โอ้โห โอเคมาเพื่อน ผักเขียวพันห้าอุ้ย อุ้ย คูณสิบแปดว่ะ คูณสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เอ้ย โคตรคุ้ม จบฟรีนี้ผมพอนะ พอ พอจริงๆ ขอแค่ทุนคืน พอแล้ว ถามว่าคิดว่าไปต่อได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะดูด <laughs> เพราะฉะนั้นหยุดด้วยตัวเองดีกว่าผักเขียวครับ อือเฮ้ย แตกในไหม แตกในนี่คือแบบสุดจัดนะ มีโอกาสได้ไปต่อ อือหือ หมดโอกาส <laughs> อ่ะ คุ้มจัด สองพันสองร้อยหกสิบแปด เพื่อน อ่ะ ที่บอกไปว่าจบไม้นี้ฟรีนี้ผมพอนะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยว่าจะเอาแค่ทุนคืนพอ ไม่หวังกำไรแล้ว เพราะว่ามัน มันหมดไฟแล้วอะวันนี้ หมดกำลังใจในการไปต่อเลย ถามว่าไปต่อได้ไหมได้ แต่กลัวมันดูดไง เพราะว่าวันนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าผมโดนประมาณสองเกมรวด เออ ขอทุนคืนหน่อยแล้วกันนะ ก็ไม่หวังมากวันนี้ยอมแพ้ อ่ะ พอแล้วสำหรับน้องถ้ำเนาะ แค่นี้ก็พอใจอย่าโลภมากโลภมาก ลาภหายอย่างแน่นอนนะ ดูดคืนแน่นอนมันไม่มีหรอกที่แบบจะปังแบบไปตลอด อ่ะ โอเคสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ในรอบนี้ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ